นี่อันนี้เป็นตาจระเข้นะคะ แล้วก็เนี้ยหม้อไฟแบบมีป่องนะคะ อันนั้นไม่มีป้องนะนี่มีป้องนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นตา ม้าลายเขาเอาสั่ง3ชุดนะนี่เพื่อนๆเห็นหม้อไหม นี่ เป็นอะไรที่แบบใบใหญ่มากนี่เป็นตาม้าลายอะนะคะ เป็น3ช่องนี่ อันนี้เป็นซึ้ง นี่เพื่อนๆเห็นซึ้งไหมใหญ่มาก
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีพาเพื่อนๆมานั่งคุยที่ร้านค้า Shopping with Amy ของมี่เองนะคะ ก็วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเล่าอะไรฟังเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ร้านค้าของมี่ด้วยเนาะก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆเห็นนี้มาเห็นพวกหม้อนี้มาหม้อตาจระเข้มาตาม้าลายหม้อก๋วยเตี๋ยวซึ้งอะไรพวกนี้ที่อยู่ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะมี่อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามีได้ออเดอร์นะคะจากร้านอาหารในแคนาดาด้วย <laughs> จะบอกว่าดีใจมากนะคะ ก็เป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวเนาะก็วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ก่อนที่จะเล่าให้ฟังมี่ก็จะมาให้ดูด้วยนะคะว่าเขาสั่งอะไรมาบ้างแล้วก็จะมาพูดให้ฟังว่ากฎเกณฑ์ของการนำของเข้ามา เช่น อย่างยกตัวอย่างเช่น พวกของที่มี่ไม่ได้ขายอยู่ที่ร้านค้านี้ แต่ลูกค้าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้นำเข้ามาเพราะว่า ของบางอย่างมันเป็นของค่อนข้างราคาสูง แล้วก็ชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมี่ก็จะมาตกลงกับลูกค้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้มี่จะมาเล่าให้ฟังเนาะแต่ก่อนอื่นจะมาเปิดให้ดูว่าลูกค้าสั่งอะไรบ้าง เราเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยกระติบข้าวเหนียวกระติบอันนี้จะบอกว่ามี่มีอยู่แล้วเนาะนี่มีของอยู่แล้วนะคะเขาสั่งทั้งหมด15ชิ้นเนาะแล้วก็จะมี อันนี้เพื่อนๆก็จะเป็นเพื่อนๆเคยเห็นไหมที่มันเป็นเขาเรียกอะไร เขาเรียกกระบอกแล้วก็มีกลวยอะนะคะใส่นี่พวกใส่โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยพวกใส่แกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เขาเป็นร้านอาหารนะคะเขาก็จะค่อนข้างเลือกผลิตภัณฑ์เลือกของที่มันเป็นค่อนข้างจะราคาสูงแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อย่างดีอ่ะวัสดุอย่างดีตาม้าลายตาจระเข้อะไรอย่างเงี้ยของดีๆราคาแพงๆดังนั้นเลยนะแล้วก็มาดูอันนี้นี่จ้ะนี่ก็เป็นครกนะคะที่เขาสั่งเอาไว้นะคะนี่6ใบหนักมากๆนี่แทบจะเท่ากับเกือบจะ2กิโลอะ <laughs> แล้วก็มีช้อนนะคะช้อนตามาลายเนาะแล้วก็จะบอกว่า อันนี้นะคะจริงๆแล้วที่แคนาดามีขายนะแต่เขาอยากได้ไซส์ใหญ่ซึ่งที่แคนาดามันไม่มีขายมันก็คือที่เขาเรียกอะไรเครื่องบด พริกบดเนื้อบดอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นไซส์ใหญ่เลยนี่หน้า หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะเนี่ยมีก็สั่งนำเข้ามาก็หนักพอสมควรเลย มาดูตัวนี้นะคะก็จะเป็นหม้อไฟ หม้อไฟอะนะคะนี่เนี่ยนะคะก็จะมีใส่เจลแอลกอฮอล์ใส่เข้าไปข้างในเนาะเป็นหม้อแบบนี้ก็จะเป็นของอันนี้ก็เป็นของอันนี้ตาจรวดนะ ตาจรวดมันไม่มีตาม้าลายด้วยอันเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะดีแบบว่าเขากลัวว่าการที่เขาทำร้านอาหารเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้เวลามีคนมาตรวจมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ผ่านหรือว่ามันเป็นสนิมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ ทีนี้มาดูอันนี้จะบอกว่ามีคนมี่อาจจะบอกว่ามี่ไปลงในเพจของมี่ไว้ว่ามีของนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนมาถามซื้อด้วยจริงๆจะบอกนะเดี๋ยวมี่จะมาเล่าให้ฟังช่วงท้ายเนาะว่าถ้าใครอยากได้นี่อันนี้เป็นหม้อเป็นหวดอ่ะเพื่อนๆอันนี้ใช้ยังไงนะนี่เป็นหม้อนะแล้วนี่เป็นเสียบอย่างเงี้ย เป็น ลักษณะเป็นซึ้งเป็นหวดแบบเนี้ย เขามีน้องคนนึงบอกว่าเขาเรียกว่าหวดแบบทางเหนืออะไรแบบเนี้ยนี่อันนี้เป็นตาจระเข้นะคะก็จะเป็นเซตใหญ่เลยทีนี้มาดู ส่วนใหญ่เขาสั่งเนี่ยเขาจะสั่งอย่างละ3เซต3ชุดอะไรเงี้ยหม้อนี้ก็3ชุดนะอันนี้ชุดนึงแล้วก็ เนี้ยหม้อไฟแบบมีป่องอะนะคะอันนั้นไม่มีป้องนะนี่มีป้องนะคะก็จะเป็นอะไรที่เป็นตา ม้าลายค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียวแต่ก็เขาเอาสั่ง3ชุดนะนี่เขาสั่ง3ชุดนะนี่1 2 3ทีนี้มาดูทางนี้บ้าง นี่ มีกระทะขนมครกอันนี้นี่รู้สึกว่าจะนอกเหนือจากร้านอาหารหรือเปล่าไม่รู้เหมือนว่าจะไปทำกินเองเนาะแล้วก็นี่ พิมพ์กระทงทองอะนะคะที่จะเป็น4ลายแต่4ลายแบบลายแตกต่างกันเป็น ทองเหลืองอะนะคะแล้วก็จะมีอันนี้นะคะที่กดบัวลอยนี่เลยอะนะคะนี่1ชุดเนาะอันนี้ก็เป็นชิ้นเล็กๆที่เขาสั่งมาแล้วก็เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหม อันนี้เป็นที่ลวกก๋วยเตี๋ยวซึ่งจริงจะบอกว่าแบบธรรมดาก็มีนะแบบที่เนี้ยมีเห็นมีขายแต่เขาก็ต้องการคุณภาพคือเขาไม่ต้องการให้มีปัญหาเขาเอาอย่างดีเป็นตาจระเข้เป็นตาม้าลายอย่างดีเลยนะนี่เขาสั่งมา2อันเป็นที่ลวกก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมาคู่กับหม้ออันนี้นำเสนอหม้อก่อนเลยนี่เพื่อนๆเห็นหม้อไหม นี่ เป็นอะไรที่แบบใบใหญ่มากนี่อันนี้นะคะนี่ โอ้ตอนมาถึงนะมี่ต้องเช็คแบบเช็คอย่างดีเลยว่าต้องไม่มีการบุบการอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่ อันนี้เป็นตาม้าลายอะนะคะเป็น3ช่องนี่เป็น3ช่องอะนะคะเขาก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวขาย มันก็จะเป็นอะไรที่มีคุณภาพเนาะนี่ก็คือเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่3ช่องอะนะคะแล้วก็อันนี้จะพามาดู อันนี้จะเป็นที่เขาเรียกอะไรที่นึ่งปลาแป๊ะซ่าเนี่ย นี่ เนี่ยจ้ะ นี่ เขาเรียกกระทะแปะซะใช่ไหมเนี่ยจ้ะ นี่เลย แล้วก็เขาสั่งมา3ชุดนะคะก็เป็น1 2 3นี่เนาะแล้วก็จะต้องมีนี่เขาเรียกอะไรถาดรองด้วยกันร้อนนะคะมีก็ต้องสั่งแยกกันมาเขามันไม่ได้มาในเซตเนาะก็ทีนี้มาดูฝั่งทางนี้บ้าง ทางนี้อ่ะชิ้นสุดท้ายสิเนาะนี่ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นซึ้ง นี่เพื่อนๆเห็นซึ้งมาใหญ่มากค่ะ44เซนเป็นตาจระเข้นะคะก็นี่ก็เป็นออเดอร์ทั้งหมดนะคะที่ เจ้าของร้านอาหารสั่งเอาไว้แล้วก็จะบอกว่ามี่ก็จะต้องทำการแพ็คซึ่งของน่าจะใหญ่พอสมควรมี่น่าจะใช้กล่อง DHL ที่มี่สั่งจากเมืองไทยอ่ะที่ส่งมามี่น่าจะแพ็คกล่องนั้นแล้วก็คงจะห่ออย่างดีส่งให้เขาอะนะคะทุกกล่องมี่ห่ออย่างดีอะนะคะแล้วก็ทีนี้จะมาบอกว่า มันก็จะมีของบางอย่างด้วยที่ยังมาไม่ครบมี่จะส่งของรอบนี้ไปก่อนส่งไปให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าเพราะมันจะมีบางชิ้นเหลืออีกเล็กน้อยนะคะประมาณ 4-5 อย่างที่ยังมาไม่ถึงเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวส่งอันนี้ไปก่อน ทีนี้ก็จะมาบอกว่า สำหรับลูกค้าหลายๆคนที่สนใจนะคะที่เป็นหม้อพวกของที่ว่ามี่ไม่ได้มีขายอยู่ที่ร้านค้าของมี่นะคะก็จะบอกว่าถ้าใครสนใจนะคะสนใจอยากได้สินค้าอะไรก็เราจะต้องมีการสนทนาพูดคุยกันก่อนอย่างเช่น เจ้าของร้านอาหารร้านนี้ได้ติดต่อมาคุยกับมี่เนาะว่าอยากจะให้นำของเข้ามาจากเมืองไทยให้หน่อยก็จะเปิดร้านอาหารอย่างนี้แล้วก็ของทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นของแต่ละอย่างเนี่ยให้มี่ไปคิดราคามาว่าจะคิดราคาเท่าไหร่ซึ่งการคิดราคามี่จะบอกเพื่อนๆมี่เคยทำคลิปไปแล้วนะแต่มี่จะพูดคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าการที่จะนำของเข้ามาจากเมืองไทยเนี่ย ถ้าเป็นหม้อแบบเนี้ยอะสมมุตินะมี่คิดให้สัก15กิโลอะสมมติมัน15กิโลมันใบใหญ่เนาะ15กิโลแบบเนี้ยพอใส่เข้าไปในกล่องปุ๊บใช่ไหมทีนี้มันก็เต็มคือมันเต็มกว่าด้วยเขาต้องตัดกล่องเพิ่มปริมาณขึ้นอีกซึ่งกล่องเนี่ยมันสมมุติว่าได้15กิโลมี่ก็พยายามใส่ของพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเข้าไปเนี่ย คือถ้าใส่ไปแล้วนะสมมุติว่าได้20กิโลคือมันแน่นละแน่นกล่องแล้วนะคะได้แค่20กิโลเนี่ยแต่มี่จะบอกว่า DHL เขาจะคิดเงิน 28.5 กิโลดังนั้นตั้งแต่กิโลที่21จนถึง28.5 กิโลเนี่ย มี่จะต้องจ่ายตังเองเขาจะคิด 28.5 กิโลนะคะคูณไปสมมุติว่าเขาคิดเรากิโลละ350สมมุตินะ350เราก็จะต้องจ่ายคูณเข้าไปสิ 28.5 กิโลแต่น้ำหนักอะมันไม่ถึงของมันไม่ถึงแต่เขาคิดเงินเราเท่านี้ดังนั้นมี่กับลูกค้าต้องตกลงกันก่อนว่ามี่อะจะคิดเงินเลทเท่านี้นะเพราะไม่งั้นมี่ก็ขาดทุน ถ้าลูกค้าโอเคเราก็โอเคสามารถนำเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เวลาเข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องมีภาษีที่มี่ต้องนำเข้ามาอีก คือต้องเสียค่าภาษีด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นมี่ก็จะต้องมีการตกลงกับลูกค้าทุก ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือต้องตกลงพูดคุยกัน ราคามันจะประมาณนี้ถ้าโอเคก็คือนำของเข้ามาให้ได้ แต่จะบอกไว้ก่อนด้วยว่า การที่มี่จะสั่งของจากเมืองไทยมาให้โดยที่ ลูกค้าออเดอร์ไว้เนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ยสั่งเยอะสั่งอะไรหลายอย่าง มี่ก็จะให้เขามัดจำก่อนครึ่งนึงอะนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าคุณจะเอาหรือเปล่า แต่มันก็ต้องเป็นคือการพลาดกันสมมุติว่ามาแล้วถ้าเราขายไม่ได้ สมมติว่าลูกค้าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวเราเองอะขาดทุนอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเราจะต้องมานั่งรอขายอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นมี่ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่า ถ้าใครอยากได้สินค้าที่มี่ลงไว้นะคะ ลงไว้ในเพจ Shopping with Emmy นะอยากได้อะไรนอกเหนือจากนี้ก็ได้ ส่งรูปมาก็ได้นะคะ ส่งรูปมาเลยแล้วก็บอกมี่ว่าอยากได้แบบไหนไซส์อะไรยี่ห้ออะไร มี่นำเข้ามาให้ได้ แต่ถ้ามันเป็นในลักษณะอย่างที่มี่บอกอะถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็เป็นอะไรที่มันกลวงอะแต่เขาคิดเงินเราเต็ม มี่ก็ต้องคิดเงินเต็มตามนี้นะ แล้วก็ตกลงกันเองอะไรเงี้ยพูดคุยกันเองถ้า ลูกค้าโอเค มี่ก็จะนำเข้ามาเนาะถ้าใครสนใจนะคะ สินค้านำเข้าจากเมืองไทย ทุกอย่างเลยส่งมาถามมี่ได้บางอย่างมี่นำเข้ามาให้ได้มี่ก็นำเข้ามาแต่บางอย่างมันอาจจะแบบว่าบางอย่างไม่สามารถนำเข้าได้อย่างเช่นยา เช่นอะไรอย่างเงี้ยมีคนส่งข้อความมาเยอะมากอยากได้ยาตัวนั้นอยากได้ยาตัวนี้ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะมาเสี่ยงไงยานี้แบบโหเสี่ยงมากๆถ้าเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอาหารอะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นเอาเข้ามาให้ได้สามารถสอบถามได้เนาะยังไงก็ถ้าใครสนใจนะคะ สินค้านำเข้าจากเมืองไทยก็แวะเข้ามานะคะ ร้านค้าของมี่ยินดีต้อนรับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์นะคะ www.shoppingwithemmy.ca หรือว่าเข้าไปคุยกับมี่ก็ได้ในเพจ Shopping with Emmy ในเพจ Facebook นะคะมี่ก็จะตอบคำถามลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แต่ก็พยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ ทาง IG นะคะ แล้วก็ดูเพลิดเพลินไปกับTikTok ในการมี่ทำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปดูนะคะ ก็เป็นอะไรที่มันเป็น ส่งเสริมการขายของมี่เนาะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาค่ะไงก็วันนี้นะคะมี่ก็ขอฝากร้านค้า Shopping with Emmy ของมี่ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาค่ะ วันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ